วันนี้เราจะมาทำข้าวผัดคะน้าปลาเค็มนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทอดไข่ดาวเตรียมไว้ก่อนสักสองฟอง และเราก็จะนำปลาเค็มไปทอด วันนี้เราจะใช้เป็นปลาทูเค็มมันนะคะ ทอดให้สุกนิดหน่อยพอค่ะ แล้วเราก็จะแกะเอาแต่เนื้อมันนะคะ เราก็จะได้เนื้อปลาแบบนี้เตรียมไว้ก่อน เราก็จะมาหั่นผักคะน้า หั่นหอมหัวใหญ่ วันนี้เราจะใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ จะได้อร่อย วัตถุดิบของเราปลาเค็ม คะน้า หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ เราก็จะเริ่มลงมือผัดกันเลยนะคะ เอากระเทียมลงไปเจียวก่อน จากนั้นตามด้วยไข่ไก่สองฟอง ทอดให้พอสุกนิดหน่อยพอนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป เป็นข้าวที่เราหุงเตรียมไว้ก่อนแล้วนะคะ เราก็จะปรุงรสใส่รสดี ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อปลาเค็มลงไป ผัดผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะใส่คะน้าลงไป ตามด้วยหอมหัวใหญ่และมะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ คนคนคลุกคลุกให้เข้ากัน คนๆไปสักพักก็น่าจะสุกแล้วค่ะ พอสุกแล้วเราก็มาเสิร์ฟใส่จาน เสร็จแล้วข้าวผัดคะน้าปลาเค็มของเรา กินกับไข่ดาวอร่อยมากเลย